อ่ะมีใครชอบกระบะ Isuzu ไหมท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม กระบะ Isuzu นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้จะพาท่านผู้ชม มาซื้อนะครับท่านผู้ชมครับผมได้ลง mod มาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกระบะ กระบะ เดี๋ยวหาก่อนนะมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเจอดิหรือเฮ้ยเห็นดิเห็นดิลูกพี่เห็นดิ เฮ้ยเห็นเห็นรีบเห็นดิโอ้โห เฮ้ยเห็นหน่อยเห็นหน่อย อันนี้ฟอร์ดนะไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง แหมที่แท้ก็อยู่ตรงนี้เองแหมน้องก็เนาะให้พี่ตามหาตั้งนาน สี่ประตูด้วยนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวกดซื้อไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เอ้ยน้องก็ให้พี่หาตั้งนานเนาะ อันนี้เป็นเกียร์นะครับเราไม่ต้องครับเราเกียร์เอ่อเกียร์ธรรมดาแล้วกันนะ มันจะมีเกียร์อันนี้เป็นโช้คอ๋อ ผมว่าอันเดิมๆอ่ะดีเดียวผมชอบเตี้ยๆนะครับ อันนี้เป็นล้อแบบออฟโรดนะครับผม วันนี้ทางเราโหดนิดนึงขออนุญาตใส่ล้อแบบนี้แล้วกันนะ ท่านผู้ชมอ่า อันนี้คือมันมีอยู่แล้ว นะครับผม อ่ะ มันเอไอ้ตัวเป็นตัวสี่ล้อนะครับเป็นตัวสี่ล้อนะครับผม อันนี้ของแต่งไม่ไม่มีอะไรเลยว่ะไอ้หรอวะ อันนี้บันท้ายนะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยโอ้ของ meeting เหรอท่านผู้ชมไม่เอาอะ อันนี้ดีกว่าอ่าอันนี้มีแต่งอะไรบ้างโอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอนี่คืออะไร ไม่มีอะไรเลยนะ หุยโอ้แต่มัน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 บดบังใบหน้า ของแต่งไม่ค่อยเยอะอ่ากระบะ Isuzu แน่นอนครับ สีขาวครับท่านผู้ชมครับ Isuzu ต้องสีขาวเท่านั้นนะครับถึงจะสวยเนาะ อ่ามีสองสีอ่ะ อ่ะผมเอาสีนี้กันถ้าพอร์ตต้องเป็นสีส้มนะครับท่านผู้ชม อ่า ลูกเต๋าป่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้ Isuzu มาแล้ว แต่ว่า เออมันเป็น Isuzu จริงไหมจริงนะครับ เพียงแค่โลโก้ <laughs> มันไม่มีนะครับผม โอ้แรงนะแรงหรือเปล่าแรงจริงไหมเนี่ย โอ้เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอ้ เนี่ย อุ้ยเบรกโอ้โหกว่าจะเบรกอยู่ นี่ฟังแต่เสียงก็ Isuzu แล้วท่านผู้ชม อ่า แต่ผมชอบเสียงแต่มากเลย เออเดี๋ยวเราจะลงมาตรงนี้แล้วก็เลาะมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะมาเข้าถนนเส้นนี้นะเพื่อที่จะตรงไปต่อแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป คือคือจะใช้เส้นลัดบ้างกันเถอะ โอ้โหดูจากเสียงแบบ แหมมี option อะไร Apple CarPlay นะเกียร์ เป็นเกียร์ manual นะครับผม option ที่พวงมาลัยมีโอ้โหมี Adaptive Cruise Control ด้วยเหรอ เคฝั่งขวา Adaptive Cruise นะครับผม แล้วก็มีอะไรด้วยวะเนี่ยมีเซ็นเซอร์มีกล้องมองรอบคันปะเนี่ย เอาผมมาถูกทางปะเนี่ยเฮ้ย มึงไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยมั่วเลยอ๋อได้อยู่มั้ง ตรงนี้น้ำจะลึกนะครับอันตรายตรงนู้นน้ำจะไม่ค่อยลึก ไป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  เฮ้ยแต่ผมชอบเอ้ยโอ้โหดูไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ ไฟหน้าล่ะ ไฟหน้าน่าจะเป็นหลอดไส้นะครับ หรืออุ้ยหรือว่า แอล อี ดี วะดูไฟเบรกหลังเป็น แอล อี ดี แล้วอะ โคตรดีอ่ะท่านผู้ชม อันนี้มันไม่ใช่สีขาวนะเป็นเทาๆนะ มันไม่มีสีขาวโทษทีเนาะท่านผู้ชม นี่ลงทางนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ ผมว่าจะเลาะไปมันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย มันต้องได้อยู่แล้ว คนดูคิดว่าได้ปะตรงนี้มันตื้นๆนะตรงนี้ไม่ลึกนะ น้ำมันแห้งเนาะ ตรงนี้ไม่ลึกนะขออนุญาตเลยแล้วกันนะ จั่วไอ้ กดสี่ล้อดิจั่วถอยถอยถอยไวเลย ถอยถอยไว ทำไมอุ้ย ถอยถอยถอยลูกพี่ถอย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นอีกแบบหนึ่งดีกว่าเนาะท่านผู้ชมโอเคตัดเปลี่ยนใจแล้วสีแดงนี่ก่อนสีแดงนี่ก่อนเนาะท่านผู้ชม เปลี่ยนใจละ ไปเล่นแบบนี้ดีกว่าเนาะค่อยแบบว่ามันจะได้แบบ เอ่อ ทางมันจะแบบ ทางมันจะไม่ได้โหดมาก โอ้โหแม่งจอดนิ่งไม่ได้เลยแมปนี้ครับต้องวิ่งอย่างเดียวครับท่านผู้ชม แล้วผมเปลี่ยนยางมาด้วยนะ โอเค ไหนดูดิมีอะไรให้ลากบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ มีอะไรให้ลากบ้างขออนุญาตดูก่อนนะ อ่า ไหนขออนุญาตดูดิ ปึ้ง ปึ้งปึ้ง คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยอ้าวมันจะมันพ่วงรถอีแต่เอารถอีแท็กไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้นี่ลากเงินแสนว่ะท่านผู้ชม ลากเงินแสนอ๋อนี่นี่เป็นพวกแบบว่า ไปเอ่อลากรถกงรถเกี่ยวอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้น้ำมันหมดแล้วเอาพวงรถเกี่ยวมาดีกว่ามา ไป มาดูกันว่าผมจะลากไปไหวหรือเปล่านะครับ เออโอ้โหเราก็ โอ้โหเราก็เปิดหมดแล้วนะผมจะวิ่งมาทางนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม คนดูคิดว่าไหวไหมผมว่าไม่ไหวร้อยว่ะ ไม่ไหวร้อยล่ะผมคิดว่านะ ไม่ไม่ไหวครับยังไงก็ไม่ไหวครับผม ผมว่าไม่ไหวร้อยครับผม โอ้โหนี่ขนาดทางแค่นี้ยังยังยังจะไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ Isuzu นะครับคันนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหลูกพวงมาลัยมันหมุนไปเองเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ล้อดิหมุนจุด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 เลยนะครับโอ้โห ดูดิ เออเปลี่ยนเกียร์ไหมดิ โอ้โหล้อดิแบบ ปืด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 เลยนะครับ ยอดจัดอะ ทางเพิ่งฝนตกไปนะครับทุกคน ไปใส่เกียร์ไปใส่เกียร์ไปเกียร์ไหนแล้วเนี่ยเกียร์สามนะครับ เกียร์สี่ไปแล้ว อุ้ยนี่หกเกียร์นะครับ โอ้โหอยู่แล้วอยู่แล้ว ได้อยู่ยังได้อยู่ ถอนเกียร์นะครับเออถอนเกียร์ก็ไปได้อยู่นะครับ โอ้ยทางแบบ เละจัดเลยอะ นี่ครับกระบะ Isuzu นะครับ เออไปมาไป เราต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับไปเรื่อยๆนะครับผม เบี่ยงไปเรื่อยๆครับนี่เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเรียงๆเลยครับ ไป เกียร์ไหนแล้วเนี่ย เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งนะครับตอนนี้ อันนี้วิ่งวิ่งแค่ล้อหลังนะครับตอนนี้ วิ่งแค่ล้อหลังไม่ไหวเลยเหรอวะ ต้องกดสี่ล้อช่วยอ่ะท่านผู้ชม นี่เป็น Isuzu แบบทางออฟโรดเลยนะครับดูดิ ดูภายในเนี่ยโอ้โหเบาะนั่งครับโคตรสบายบอกได้เลย โคตรสบายโคตรชิลโคตรจวดนะท่านผู้ชม อย่างจวดอ่ะผมว่าแมปนี้มันดีกว่านะ เรายังไม่ถึงทางเลี้ยวเลยท่านผู้ชมตอนนี้ ผมจะลองลงไปที่เหมืองดูนะครับ ว่ามันมีอะไร เดี๋ยวเราไปทดสอบความแรงกันบ้างโอ้โห ก่อนที่จะทดสอบความแรง ผมว่าไม่ไหวอะผมเบี่ยงดีกว่าผมว่าไม่น่าไหวค่ะ ถ้าติดขึ้นมาจะซวยนะผมเบี่ยงดีกว่าไป เบี่ยงออกดีกว่าวะไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอนครับดูทางสภาพอย่างนี้โอ้ย กลัวกลัวกลัว นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไหนวะทางอยู่ไหนวะ เหยียบเลยเหยียบเลยเออนั่นแหละ โอเค ไหนวะทางอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงนี่ไงทาง เหยียบตลอดนะผมเหยียบตลอดเวลานะ เอากดลองกดสองล้อไปดิอันนี้วิ่งวิ่งแค่ล้อล้อหลังนะครับโอ้โหล้อหน้าจมมาแล้วท่านผู้ชม เออมีถอนเกียร์ด้วยเว้ย มีถอนเกียร์ด้วยเมื่อกี้ โอเค โอ้โหนู่นเลยอะ แม่ถ้าจะไปที่เหมืองต้องไปเส้นไหนวะเนี่ย อ๋อเส้นออกออกขวาครับผมต้องออกขวาแต่ผมชอบเสียงจอดเขามากเลยอะ ไปครับไปโอ้โหวิ่งวิ่งสองล้อสองล้อหลังไม่ได้เลยท่านผู้ชมต้องสี่ล้อตลอดนะครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวต้องสี่ล้อตลอดว่ะ เย้ยเบี้ยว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 โอ้ย แต่ก็มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ เนี่ย Isuzu ก็แรงเหมือนกันนะ เทียบเท่ากับฟอร์ดเลยอ่ะ มันดูมันปัดเลย เฮ้ย อันนี้รถใหญ่นะครับรถใหญ่ หัวลากเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นรถเล็กแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทยอยเล่นรถอ๋อรถใหญ่แล้วนะครับ โหแล้วเราเราจะไปไงวะเนี่ย ออกขวาแล้วกันเนาะ อือเฮ้ยมีน้ำมันด้วยมีมีมีน้ำมันปะ ไหนๆก็มาแล้วท่านผู้ชม มีน้ำมันปะ ไม่มีเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง เสร็จเกอ เสร็จผม แม่งเอ้ยเติมก็ไม่ได้ เสร็จผม อ่าเดี๋ยวผมจะเติม ไหนเอามาเติมยังไงวะ นี่สองร้อยเอาทำไมเติมไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เอาจากถังน้ำมันดิเออฮะอันนี้มันในถังมันมีเก้าร้อยไม่ใช่เหรอ มา ช่างมันเถอะมันเต็มไปแล้วช่างมัน ช่างมันมันเต็มแล้วไปครับผมโอ้โหมีแวะเติมน้ำมันข้างทางเลย โอ้โชคดีที่มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ไปครับมาเดินทางกันต่อครับ ทางกันต่อเดินทางกันต่อโอ้ดูพวงมาลัยมันจะอีกไปเองนะสมจริงมากครับไม่เหมือนเกมฟาร์มนะเกมฟาร์มนิ่งเปียครับ โอ้โหขึ้นตรงนี้ไหวเฉย โอ้โหนี่คือแบบผมปล่อยไปชิวเลยนะ อุ้ยมีอืดเล็กน้อยเว้ยเกียร์อะไรวะ เดี๋ยวใส่เกียร์ low ดีกว่าเว้ยเกียร์ low ผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านะ ใส่เกียร์ high ไม่ได้นะ เกียร์ low ผมคิดว่าน่าจะแรงกว่า เออไม่มีเกียร์ low shift บวกเว้ย shift บวกลบไม่มีว่ะ โอ้ยอืดชิบหายเลย ช้านะครับ เย้ยลงมาอย่างนี้เลยลงอย่างนี้เลย ลงอย่างนี้เลยลงอย่างนี้เลย บีบแต่แป๊กๆเราจะถึงเหมืองหรือเปล่าแค่นั้นเอง โหน้ำสมจริงมากท่านผู้ชม อยากให้ออกภาคใหม่ซะเหลือเกิน โอ้โหทางแบบโหดจัดเลยอะ อยากให้มีแบบว่ารถขุดจริงๆ เฮ้ยภาคใหม่ขอมีรถขุดด้วยนะ รถขุดแล้วแบบสามารถมาขุดได้อะไรเงี้ยว้าย สามารถมาขับแล้วเอ่อใช้จอยขับแล้วขุดได้อะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยตีปากกันยาวครับผม เออมีลงมีลมด้วยเนาะท่านผู้ชมสุดยอดมากเลย เอาละทางข้างหน้านี่สิเราจะอันตรายอ่ะท่านผู้ชม ตรงนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกตรงเนี้ย แต่ข้างหน้านี่ดี โอ้ไป ไม่มีที่ล็อกไม่มีที่เกาะด้วยนะ โอ้ยมาถึงก็โลมแล้ว เฮ้ยดับดับผมดับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังถอยได้อยู่ท่านผู้ชมยังถอยได้อยู่ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกดเบรกมือไว้ก่อนตั้งสตินะ หาที่เกาะโอ้โหไม่เงื้อไม่มีที่เกาะเลยว่ะ ตรงไหนมันเฮ้ยตรงนี้ดินต่ำตรงนี้ดินต่ำท่านผู้ชม ตรงนี้ดินต่ำนะเนี่ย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 เห็นไหม ตรงนี้ดินต่ำนะครับอ่าเรามาทางนี้นะครับ อ่าดินมันต่ำๆเองนะครับเอ้ยอยู่เร็วท่านผู้ชมอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่เร็ว เออยังไปได้อยู่ครับอุ้ยหักครับหักซ้ายหักขวาครับผมหักซ้ายหักขวาแล้วนะตอนนี้นะ ผมหักซ้ายหักขวานะตอนนี้ ไปแล้วครับขยับแล้วครับรถขยับแล้วครับ โอเคไปได้แล้วครับโอเคโอเคแต่ก็ยังโดนน้ำซัดอยู่ครับตอนนี้ น้ำตรงนี้มีลมมีลึกนิดนึงครับ โอ้โหโอ้โห เมื่อกี้น้ำเข้าเครื่องเฮ้ยจมว่ะท่านผู้ชมผมจม ข้างหลังแม่งติดว่ะ เฮ้ยข้างหลังติดขออนุญาตทิ้งนะ ขออนุญาตทิ้งนะ แม่งติดต้นไม้ดิบ้าเอ้ย โอ้ข้างหน้าแม่งก็ติด ไปเลยโอ้โหจมครึ่งลำเลยท่านผู้ชม โอ้อยู่แล้วว่ะอยู่เลยว่ะ เฮ้ยลองลองถอยดูหน่อยไหม ถอยก็ไม่ขึ้นว่ะ โอ้โหนิ่งเลยท่านผู้ชมนิ่งเลย ผมนิ่งเลยครับโอ้โห อะไรวะเอาไงดีวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้ก่อเลยคือขออะไรก็ได้อ่ะ อันนี้แบบไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เจโลดิเจโลดิ โอ้โห ขอช่วยเลยดึงดึงข้างหลังหน่อยเถอะ อือเออแม่งโอ้โหขยับได้ก็ยังดีเว้ย ขยับได้แต่ข้างหลังนี่มันขยับข้างหน้าไม่ได้ดิ ขยับข้างหน้าไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูน้ำซัดตอนนี้น้ำเริ่มเข้าเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ผมซวยแล้วครับตอนนี้น้ำเริ่มเข้าเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ผมซวยแล้วครับ เอ้ย ไปเลย น่าจะพอแล้วอ่ะท่านผู้ชมมัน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 ไม่ไปเลยอ่ะ โอ้โห มันไม่ไปเลยอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคครับผม สรุปไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้โห ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวน้ำเข้าเครื่องโอ้โหอะไรวะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโอ้โห